เวลาพวกเราชอบใคร เราก็จะรวมตัวกันเป็นแฟนดอม และถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นเคมีระหว่างคู่ไหน แล้วอยากให้เขามี relationship ที่ดีต่อกัน นั่นแหละค่ะ คือการ ship ให้เขารักกัน คู่ ship ไหนที่ mass มากๆ เราก็จะเรียกว่าเรือหลวงอย่าง ส่วนคู่ ship ไหนที่ไม่มี moment เลย เราก็จะเรียกว่าเรือผี อย่างคอปเตอร์ แล้วก็ไม้ไผ่
ที่ถึงแม้คนหนึ่งอ่ะจะเป็นซุปตายอดฟอล3 ล้าน ส่วนอีกคนก็เป็นเน็ตไอดอลสาย art ในสายตาของคนทั่วไปเลยคิดว่าพวกเขาอ่ะไม่เชื่อมโยงกัน แต่สาววายอย่างพวกเราอ่ะแค่เห็นชื่ออะก็รู้ทันทีว่าเนี่ยคือคู่แท้เรือผี ต่อให้ทั้งคู่จะไม่เคยร่วมงานกัน ไม่เคยเจอหน้า หรือว่าจะไม่เคยฟอกัน แต่ถ้าฟ้าส่งให้วันเนี้ยพวกเขาได้มาอยู่ในงานเดียวกันอ่ะ ก็แสดงว่าทฤษฎีอะกำลังส่งสัญญาณให้พวกเราสาววายเดินหน้าเรือผีได้อย่างเต็มกำลัง รับรองเลยนะว่าเรือผีของเราอะจะยิ่งใหญ่ เกรียงไกรแล้วก็ไม่แพ้เรือหลวงคู่ไหนเลยอีวะ คอปเตอร์มา
เขาจะเข้ามาใกล้กันแล้ว
จะส่งความรักไปลอยรอบๆใจเธอ